คือมีตั้งแต่อ่อนสุดยันแบบ เข้มสุดไปเลย สวัสดีนะคะทุกๆคนแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว ในคลิปวิดีโอของวันนี้จะประกอบไปด้วยแหล่งรวม mod วิธีโหลด mod แล้วก็วิธีลง mod นะคะ และเราไปเริ่มกันเลย เออ mod จริงๆหลักๆเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างก็คือ mod แบบ maxis match แล้วก็เป็น mod แบบ Alpha ส่วนมากเนี่ยเวลาเราหา mod ใช่ไหมเราก็จะพิมพ์ไปเลยว่า maxis match มันก็จะมีขึ้นมาให้เยอะมาก สมมุติเราอยากได้ทรงผมใช่ไหม แล้วก็พิมพ์ไปว่า maxis match hair นี่ของคนนี้ The Sims สี่ ซี ซี Categories ก็จะมีเยอะมากเลย อันนี้อันนี้สวยมาก ถ้าเราอยากได้อันนี้เราก็กดดาวน์โหลด แล้วมันก็จะพาเราไปที่หน้าดาวน์โหลด พอเราถึงหน้าดาวน์โหลดแล้วเนี่ย คือเราสมัครเป็นสมาชิกของเขาก็ได้ ส่วนตัวเราไม่มีตังค์เราก็ขออนุญาตโหลดฟรี ขอบคุณค่ะ ใน The Sims Resource ก็มีเยอะเลยนะ นี่ของคนนี้ก็สวยนะ เราชอบมาก กดโหลดหมดเลยได้ไหมอ่ะ มันแบบว่า น่ารักทุกอันเลย mod ของ Grim Cookies น่ารักก็มีเยอะนะ นี่ของเขาก็จะมีเป็นแบบมีของ Delicacy ที่ collaborate กับ Grim Cookies ก็มีเยอะมากก็โหลด มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลือกไว้ว่าเราจะดาวน์โหลดไปไหนอะส่วนมากมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเราใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันเป็นไฟล์ .package เห็นไหมอันนี้มันชื่อ carry outfit package อันนี้ก็สามารถก็ไปวางในโฟลเดอร์ mod ได้เลย หรือถ้าเกิดว่ามันมาเป็นไฟล์ zip อย่างนี้ เราก็ต้องคลิกขวาแล้วเราก็กดแยกไฟล์ลงที่นี่ทำอย่างนี้ทุกอันเลย พอเรากดแยกไฟล์ออกมาทุกอันแล้วนะ เราก็เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา เราก็เลือกอันที่เป็น .package ของเราทั้งหมด กด copy ก็ได้ หรือว่าเราจะกด cut เลยก็ได้ แล้วเราก็ไปที่ document นะ เอ่อ Electronic Art เข้าไปที่ The Sims สี่ จะเจอกับโฟลเดอร์ที่ชื่อ mod อันนี้ใช่ไหม กดวางลงไปเลย กด Ctrl V เพื่อวางนะ มันก็จะขึ้นมาเต็มแบบนี้เลย มากลับมาอยู่กันต่อในเกมนะคะ อันนี้ก็คือน้องซิมของเรา มาดูทรงผมกันดีกว่า ทรงผมที่ดาวน์โหลดมา ดูทรงนี้ดิโอ้โห ดูแบบ ดูเป็นผู้หญิงผมยาวอะอันนี้เหมือนสีมาม่าเลยอะ <laughs> แล้วคือมันแบบมันดูเข้ากับเกมอะคือมันดูเป็นซิมอะมันดูไม่แบบไม่สมจริงมากเกินไป อันนี้ก็คือผมทั้งหมดที่เราโหลดมา จริงๆมันก็ยังโหลดได้อีกเยอะนะ แต่ว่า เน็ตช้าไม่ใช่อะไร งานอายแชโดว์ต่างๆ งานลิปสติกต่างๆ งานแก้มต่างๆ ก็คือมีตั้งแต่อ่อนสุดยันแบบ เข้มสุดไปเลย กระโปรงก็คือแบบ น่ารักมุบมิบ แบบน่ารักสุดๆไปเลย สีนี้สวยมากเลย ใช้ได้ คือมีประมาณนี้แหละเนาะ แค่จะมาสอนวิธีการโหลดแล้วก็ลง mod ถ้าเพื่อนๆคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามคอนเทนต์ของ The Sims สี่ กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปวิดีโออะไรต้องไปติดตามกัน บ๊ายบาย